เป็นไงบ้าง
สบายละ
สบายแล้ว
อยากเล่นเกมห้องพ่อ
ยังไม่ได้ยังไม่ถึงเวลาต้องรอสัก10 วันครับ ย่ามานั่งอะไรเนี่ยนั่งอยู่กับหลาน
ใส่ให้ทีดิเอ้า คนแก่ทำไม่ไหว <laughs> ไม่ได้
สวัสดีครับเพื่อนร่วมโลกตื่นมาวันนี้ซากเหลือเกินไม่ได้ซากหรอกมึงมันเบลอเฉยๆมันสะสมมาแล้วเมื่อคืนพี่จอร์จนอนตี 3ฉันตื่นเกือบบ่ายโมง
อย่างนี้แหละนอนดึก
แล้วไอ้นี่เลยเว้ยวาร์ปเลยแค่หลับตารู้สึกว่าเป็นฝันที่แบบไปไกลมากเลยนะแต่ตื่นมาจำไม่ได้เลยในฝันก็จำไม่ค่อยได้รู้สึกว่ามันฮูบลงไปอะแล้วตื่นอีกทีนู่นบ่ายโมงลุกขึ้นมาแล้วก็ถ่ายงานส่งให้พี่ปอนไปแล้วก็ลากตัวเองลงมาไร้วิญญาณข้างล่างครับไม่ได้รู้สึกว่าตัวเองถึงกับโทรมนะแต่แค่ว่ามันเหมือนกับต้องอยู่เฉยๆบ้างเสียงเนี่ยหมดเลยแค่ตื่นมาก็เสียงหมดละต้อง save ตัวเองสักนิดหน่อยตอบคำถามซะหน่อยครับมีคนเพิ่งเป็นกระเพาะปัสสาวะอักเสบเหมือนพี่จอร์จมีคำแนะนำยังไงเหรอตอนนั้นจำได้ว่ารำคาญสุดๆเว้ยมันจะรู้สึกเหมือนปวดฉี่บ่อยทำใจไว้เลยว่ามันน่ารำคาญแน่ๆแล้วก็จะมากจะน้อยวิ่งไปฉี่เข้าไว้ครับแล้วก็พยายามกินน้ำเยอะๆเราจะหงุดหงิดมากกับโรคนี้คือมันย้อนแย้งเพราะว่าเราจะกินน้ำเยอะจะได้ช่วยให้หายเร็วๆแต่พอเรากินน้ำเยอะๆตอนกลางคืนเราจะนอนไม่ได้ฉะนั้นจำไว้ว่าต้องมีสักประมาณ3ชั่วโมงอ่ะก่อนนอนอ่ะคือสมมติว่าปกติอาจจะนอนเที่ยงคืนอ่ะก็ต้องค่อยๆ drop น้ำลงหลัง3ทุ่มคืออย่าไปกินเยอะช่วง3ชั่วโมงนั้นอ่ะก็พยายามฉี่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 ออกให้ได้บ่อยที่สุดมันจะหลับสบายประมาณนี้แล้วกันเราโจทย์ว่าแรกกันสัตว์ไปเลย โจทย์ลกสคือ Ancient Yu-Gi-Oh วาดอะไรดีวะเนี่ย
พี่จูชกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เร็วพี่จูช กินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มากินก๋วยเตี๋ยวแทนอุ้ยลูกชิ้นกิ้งออกมา ไม่มีจอร์จกินก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ยังมีอิสระกินก๋วยเตี๋ยวบ้างเป็นบางมื้อนะครับ <laughs> บาย Cheers
ข้าวเช้าวันนี้ครับวันนี้ลองผงหมักไก่อีกผงหนึ่งซึ่งหอมดีนะ ไป ก็อร่อยดี ห้างช้อนชิมชิ้นหนึ่ง
อะไรอ่ะ ผงอะไรอ่ะ
อร่อยไหม
เย่
มันคือไอ้ผงที่ไอ้อิดซื้อตอนนั้นอ่ะยี่ห้อเดียวกันเลยแต่ว่าเป็นแบบไก่อ่ะมันชื่อ garlic tomato อะไรทักอย่างอ่ะใครสนใจก็ไปลองจำดูแล้วกันนะครับอยู่ดีพี่จอยก็ปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมาได้ว่ะในกรณีที่เราประสบความสำเร็จในการ transformation ร่างกายนะหรือก็คือตามแผนที่เราวางไว้เซตแรกก็คือ Subdar7 ซีซั่น2เนี่ยนับ1 เราเริ่มเข้าจิมหมดปีเนี่ยแล้วเรา transform ไปได้ยังไงผลลัพธ์เป็นยังไงจากประสบการณ์ส่วนตัวเนี่ยกูคิดว่ามันน่าจะว้าวนะแล้วถึงจุดนั้นน่ะพอมานั่งย้อนดูแต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันเพราะว่าคำตอบมันจะอยู่ในสัปดาห์หาร7อยู่เสมอทุกวันพวกมึงนึกออกไหมกูกินโกงกูก็ถ่ายกูกินอะไรกูก็ถ่ายกูออกกำลังกายยังไงกูก็ถ่ายแปลว่าคำตอบเนี่ยมันจะกระจายอยู่ในสัปดาห์หาร7เนี่ยมาทุกวันตลอด1ปีซึ่งถ้าเกิดว่าพวกมึงดูทุกวันวันหนึ่งมึงเกิดอยากจะเปลี่ยนแปลงร่างกายตัวเองแปลว่าพวกมึงก็มีคำตอบอยู่ในหัวอยู่แล้วนะเว้ยใช่ป่ะกูว่ามันเจ๋งว่ะอีกสักคำหนึ่งอะ ไม่ต้องห่วงกูจิวแน่กูอยู่แต่บ้าน
แวะมาหามาดามมาดามอยู่ไหนวะ
ค่ะ ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ
อะไร
Yes จากไหน
โปแลนด์
Poland Thank you
เป็นไงหายโควิดแล้วเป็นไง
ดีค่ะ ชีวิตดีขึ้น
แล้วกังวลอะไรปอดอะไร
อ๋อใช่ เพราะว่าโซเฟียมีภาวะปอดก็กลัวปอดเป็นฝ้า
แล้วเป็นไง
แต่ยังตรวจไม่ได้เขาบอกว่าให้รอ1 เดือนก่อน ไม่เป็นไรหรอก อาจารย์ชาติชาติมา
ไปแล้ว อันนี้คืองานอะไรบอกกล้อง
อันนี้งานตลาดนัดราษฎรก็คือรวมราษฎรฝั่งประชาธิปไตยอ่ะมาช่วยเหลือกันในเรื่องการค้าขายแล้วก็เลยเปิดพื้นที่หนึ่งให้ทุกคนมาขายเป็นงานแรกเดี๋ยวจะมีเรื่อยๆมีแผนว่าทุกเดือนจะทำอิสระหายไปใช่ไหมคะทุกคนอิสระหายไปจากโซเฟียเลย
ใช่
ใช่
นี่ครับรูปวาดพี่จอนครับเพิ่งวาดเสร็จเลยครับวาดไป25นาทีเพลินระดับที่ว่ากูเทกาแฟมาแล้วกูลืมกิน ฉะนั้นกาแฟก็เป็นเหมือนรางวัลแด่นักวาดไปเลยโดยปริยายเอาโชด จริงๆชอบเวลาตัวเองวาดที่มันการ์ตูนป๊อปๆแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะเส้นหนาๆแต่ที่จะมีความแปลกเมื่อเทียบกันกับงานแรกๆที่เราวาดเรารู้สึกว่าเรามีอิสระทางการ shading มากขึ้นและเราโละกฎเกณฑ์ออกไปจากหัวเราได้มากขึ้นถามว่ามันถูกหลักไหมดูโดยรวมเราก็คิดว่ามี question อยู่ในนั้นนิดหน่อยนะกับแสงเงาต่างๆทั้งไม่ว่าจะฝั่ง shadow หรือฝั่ง highlight เนี่ยพอดูรวมๆแล้วเราก็ยังคิดว่ามันก็โอเคอ่ะมันดูเป็น shading ที่ผสมผสานกราฟิกเข้าไปอะไรประมาณนี้ไม่รู้คือกูคิดมั่วของกูเองนะกูก็ไม่ได้เรียนด้านนี้มาแต่ว่ากูว่ามันก็ดูใช้ได้เลยนะเนี่ย <laughs> ทำไมถึงว่าลูกตาเปกาซัสคือพี่จอร์จไม่ได้เล่นการ์ดยูกิพี่จอร์จเลยไม่รู้ว่าพี่ห้องเนี่ยหมายถึงชื่อเฉพาะทางอะไรหรือเปล่าแต่ว่าโอเคถ้าเกิดเป็น ancient ก็รู้สึกถึงอะไรเก่าๆใช่ไหมเราก็เลยนึกถึง item พันปีซึ่งก็จะมีตาช่างมีตัวต่อของยูกิมีคาถามีสร้อยเปล่าวะแล้วก็มีลูกตาตั้งแต่เด็กแล้วชอบที่สุดคือลูกตาเพราะว่ามันเป็นรูปตาทุกอันเป็นรูปตาแต่อันเนี้ยเป็นตาอันเดียวอันอื่นมันเป็นตาไปแปะอันเนี้ยมันเป็นตารู้สึกว่าโฉเชี่ยแม่งใช่เลยว่ะคือแบบนี่แหละคือไอความเป็นลูกตาพันปีเนี่ยนี่แหละคือ perfect สำหรับเรานะแล้วก็เลยชอบลูกตาพันปีที่สุดมาตั้งแต่เด็กๆละ
อ้าว
อิสระอิสระก็ต้องอยู่ใน vlog นี่ด้วยดิ
อ๋อเอาบล็อกอะไรอ่ะ
เนี่ยดูดิเราเจอใครเนี่ยวันเนี้ย
ว่าไงอ่ะ อ่า
อ้าวกล้องต่อกล้องเอาดิเอาดิเอาดิ
ต่อกล้องต่อกล้องเอาดิ
คืออะไรเดือนหน้า Pride Month ถูกไหม Pride Month ผมว่านี่แหละยอมรับความแตกต่างเบื้องต้นก่อนเลย ความหลากหลายทางเพศมันมาตั้งแต่เกิดฮะยังไม่ต้องมีความคิดเรื่องการเมืองเลย ไอ้ความหลากหลายทางเพศเราเจอตั้งแต่เด็กแล้วไงแต่เราก็ยังคิดว่าคนมีแค่0กับ1หญิงกับชายแต่จริงแล้วคนมันมีหลากหลายมันมีสเปกตรัมมันมีเฉดสีอ่ะเหมือนกันความคิดเห็นทางการเมืองแต่ว่า ไปคนเดียวไม่ได้ต้องเดินไปด้วยกันนะครับแล้วก็จะหาพื้นที่อย่างนี้เยอะๆใช่ครับ
โอเคปั่นจักรยานได้ อันนี้คือกูไม่ได้แบบว่าเซตถ่ายเลยนะเว้ยคือกูแค่ตั้งกล้องแล้วกูก็ถ่ายเปลี่ยนมุมไปเรื่อยๆที่กูถ่ายอันนี้เพราะว่าเมื่อกี้กูทำอย่างนี้กูก็ทำของกูไปเรื่อยๆกูยืนตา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 แล้วมองลงไปก็เห็นแม่มองขึ้นมาแล้ว ก็เลยเออว่ะมันประหลาดว่ะก็เลยถ่ายไว้มันคือท่อนเบสท่อนหนึ่งที่ต้องเล่นให้ได้ภายในเร็ววันครับเดี๋ยวปั่นจักรยานเสร็จอาบน้ำเสร็จนี่พี่จอยก็จะขึ้นไปสิงอยู่กับตู้แอมสัก 2-3 ชั่วโมงเพราะว่ามัน ยากและนี่ครับ ฮัลโหล
ปั่นจักรยานเหรอ
ใช่ เมเจอร์จบแล้วดูอะไรดีแต่ที่นี่คิดก่อนต้องคิดก่อนแล้วค่อยเริ่มปั่นไม่งั้นปั่นไปแล้วเหวอช่างแม่งปั่นก่อนแล้วกันวะอะไรของกูเนี่ย
แม่ถ่ายรูปกับอาจารย์แล้ว
อะไร ไม่น่าจะกรีดการอะไรขนาดนี้
หนูชอบ
น่าจะได้เจอบ่อยไม่ใช่เหรอ
ใช่แต่หนูชอบเขามากเลยอ่ะหนูชอบ attitude เขาโอ้ย
ยังไม่ได้ถ่าย
ถ่ายแล้วหนูถ่ายแล้วเอาอะไรมาแลกก็ไม่ยอม
อ้าวโอ้โหกำลังจะถ่ายเลยวันนี้มีคนมาให้กำลังใจมันเคยนอนอยู่ตรงนั้นแหละครับก็มันนอนหน้าพี่จอร์จอยู่นานมากแล้วก็ วันนี้กลับมาค่อนข้างฟิตเหมือนปกติแล้ว1 ชั่วโมงที่หนักกว่าช่วงอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมาช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมาปั่น medium เนาะ medium to low แล้วกันเลเวล5ของเครื่องเนี้ยมันจะตึงประมาณแค่แบบกลางๆโดยรวมก็ยังดูเบาสบายอยู่วันนี้ขึ้นมาเป็น6แล้วก็ชั่วโมงนึงเนี่ยมันจะเริ่มพูดไม่ค่อยได้ก็จะใช้ตัวเองเป็นตัวสแกนเนาะก็ยังรู้สึกว่าจากเดิมคือต้นโซน2วันนี้คือปั่นปลายกลางๆโซน2แล้วก็ปั่นมาชั่วโมงหนึ่งนี่กำลังจะ cool down แล้วครับ ทุกทีเราถ่ายด้วยกล้องมือถือไง วันนี้กล้องใหญ่อยู่พอดีก็เลยเอากล้องใหญ่ถ่ายท่านหน่อย
รายงานสภาพแมว
แมวเราขโมยไปหมดแล้วจ้าเหลือตัวสุดท้ายแล้วจ้า
โอ้โห
ไม่รู้ว่ายังไงก่อน
ต้องทำโครงการแล้วมั้ง
โครงการอะไรคืนแมวให้กับประชาชนก่อน
ไม่สวนครูองุ่นและแมว
ส่วนคนหมดแล้วแมว
ใช่
ที่นี่รับ train แมวให้แบบ
ใช่
เนี่ยดูดิ
อุ้ย
ไอ้แป้งโตแล้ว
อุ้ย
อะไรกันล่ะนุช
เพิ่งตื่น โอ้ยอันนี้คืออีตัวเล็กที่มันอยู่ในกล่องตอนนั้น
ใช
แล้วมันโตถึงขนาดนี้แล้วโอ้ยอุ้ยขนนุ่มมาก
่
หลับแล้วหลับแล้ว
กี่ตัวกี่ตัวก็หายหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะหายหมดเลยอุ้มไปหมดเลยฝนตกขนาดไหนกรงพังขนาดไหนน้องไม่หนีเรียกแล้วน้องเขาก็วิ่งมาแต่เนี้ยน้องหายก็แปลว่าต้องมีคนน่าจะอุ้มไปแน่
เหลือตัวเดียว อุ้ยแป้งง่วง ดูดิ แป้งฝุ่น
มันคือแป้ง
มันคือแป้ง
ขอเล่นหน่อยได้ไหมคะ น่ารักจังตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมียโอ้ดูโบ
น่ารักมากเลย
น่ารัก
แมวเด็ก
เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะไม่มีแล้วนะคะแมวที่นี่หมดนี้คือหมดแล้วนะคะ
วันนี้ครับเปลี่ยนอารมณ์ครับเราจะเปลี่ยนจากไก่มาเป็นเนื้อสันบ้างก็เลยถ่ายไว้วันก่อนมีน้องมาทักไม่แน่ใจว่าน้องไหมล่ะมาทักไว้ในคอมเมนต์ว่าเฮ้ยพี่ปีนี้พี่ระวังเรื่องอุบัติเหตุมันก็ดีนะโดนนั่นโดนนี่เต็มไปหมดเลยเมื่อกี้ตกบันไดเมื่อวานเล่นขาอย่างหนักหน่วงเมื่อบ่ายปั่นจักรยานอย่างหน่วงหนักไอเราก็อาบน้ำเสร็จปุ๊บขึ้นไปซ้อมเบสเสร็จแล้วก็จะลงมาทำเนื้อกินนี่แหละลงมาลืมกล้องเว้ยกลับตัวแล้วก็วิ่งขึ้นบันไดวิ่งแบบขั้นเบิ้ลอ่ะขามันดันหมดแรงอ่ะมันดันยกมาแล้วมันไม่ถึงขั้นนะมันปุ๊บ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 แต่ไม่เป็นอะไรมากมือเนี่ยเจ็บมือตอนนี้เจ็บมือโชคดีที่ไอ้นิ้วก้อยเราไม่ลงนี่เนื้อเราวันนี้ลีนนะดูดิแดงๆเลยฟิเลนะครับสันในเป็นลีนเลยเดี๋ยวลอง
แล้วเราลงยังไงอ่ะเราลงเป็นแบะๆอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่ใช่ใช่พี่แค่ทำให้มันสุกเลยให้มันติดมีเดียมบางส่วนอะไรเท่านี้พอแล้วซับเลือดซับน้ำก่อน
อ๋อเหรอ ก็พ่อมีเนื้อ
ใช่พ่อมีเนื้อแหละโก้
ก็กินไหม
พ่อมีเนื้อ
พ่อมีเนื้อกินเปล่า
พ่อมีเนื้อไหนดูสิชิ้นนี้เท่าไหร่250
มองเลยมองเลย
กรัม
เฮ้ยเกินมา50
บอเป็นหยังก็น่าจะประมาณ50กว่าโปรตีนนะไม่แน่ใจไม่ได้ search นานละ
เฮ้ยเกินเนื้อวัวสูง
เหรอ
ใช่เนื้อวัวสูงกว่าเนื้อหมู
เราโดนอิสระป้ายยาไอ้ผงหมักมาฉะนั้นเราก็ใช้ไอ้ผงหมักนี่เลยแล้วเดี๋ยวตอนกินก็เกลือพริกไทยเพิ่มนิดหน่อย
200 กรัมโปรตีนน่าจะประมาณ60
น่าจะ60
ใช่อันนี้250ก็บวกไปอีก
โอ้แปลว่าแจ่มเลย
แจ่มเลย
ใช่ไม่ต้องทำอะไรมากเลย โรย
มีคนถามหลายคนนะมาถามหลังไมค์กับเขาว่าหมักไก่ยังไง
ใช่จริงๆพี่เคยสอนไปแล้ว
ไปดูใน GG Cooking เลยครับ
ใช่ดูทางนั้นก็ได้กำลังคิดค้นสูตรใหม่อยู่ครับเดี๋ยวบอกเดี๋ยวสอนไปใน cooking ตั้งกระทะน้ำมันสเปรย์ นี่แหละวิธีการกินของฉันทีนี้เราก็รอมันร้อนอ่ะ ชักจะหิวขึ้นมาแล้วว่ะนี่ยังมีโปรตีนอื่นอีกนะเนี่ย
ปู
ปูเตี่ยกลับมาเตี่ยไปเที่ยวไหนมานะ
จะไปสังสรรค์มาที่ทะเล
ระยองเหรอก็เลยได้ปูได้ปลามาวันนี้เป็นวันปูฉะนั้นวันนี้ surf turf เลยนะเนี่ยเมนู
เนื้อปู
surf and turf ก็คือเมนูสัตว์บกกับสัตว์น้ำพร้อมกันครับฉันอยากได้คำถามจากทางบ้านอย่างเลยเกี่ยวกับการเลือกวิธีการกินแต่เอา basic สุดนะคือแต่ละคนมันมีสูตรของตัวเองอะพี่จอร์จว่าโลกใบนี้นะมันมีวิชาเนี่ยเต็มไปหมดเลยแต่ละคนอะเป็น puzzle ที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยเว้ยมี routine การใช้ชีวิตมีไลฟ์สไตล์ที่ต่างกันมีความชอบความไม่ชอบมีสิ่งที่ทำได้สิ่งที่ไม่สะดวกทำใช่ฉะนั้นแล้วอ่ะขั้นพื้นฐานสุดนะคือทำความเข้าใจอีสูตรต่างๆทุกอย่างบนโลกอ่ะให้มันครบก่อนหรือลองเลยก็ได้ลองทำอันนั้นลองทำอันนี้ดูว่าเรานั้นฟิตกับอะไรอ่ะแล้วทำอันนั้นให้ได้นานที่สุดอันนั้นสำคัญอ่ะร้อนแล้วร้อนแล้ว
Genetic ก็ไม่เหมือนกัน
โอ้เมื่อวานนี่เพิ่งได้รู้นะว่าลืมไปเนอะเราไม่ได้ดูกีฬาคนดูกีฬานี่ก็ยังดูกล่องทูกล่องอะไรอยู่เนาะเพราะว่าพวกแบบกีฬาอะไรพวกนี้มันมีลิขสิทธิ์มันต้องซื้อมาเนาะมีแบบ pay per view อะไรอย่างงี้ก็จริงนะฮะจะมีสตรีมมิ่งกีฬาแบบฉายหรือยังเนาะเราก็ไม่รู้ช่องทางเพราะเราไม่ได้ตามกีฬาจริงสตรีมมิ่งสายกีฬาเหมือนแบบพวกแบบ Netflix ของกีฬาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้นะหรือว่ามีวะ <laughs> ไป Work and Travel พี่แนะนำไปเมืองไหนคะที่คนใจดีค่อนข้างปลอดภัยและ tax น้อยๆ Work and Travel เนี่ยมันมีหลายเมืองที่แบบโอ้โหไกลโพ้นไปอยู่บนเขาไปอยู่อะไรมันก็มีเยอะนะฮะแต่ที่เที่ยวเราก็จะแบบที่เดิมๆนะครับถ้าเกิดแบบไปอยู่เมืองใหญ่แน่นอนเมืองใหญ่แพงเรื่อง tax เนี่ยก็ search ได้เลยฝั่งแคลิก็จะแพงหน่อยฮะนิวยอร์กก็จะอยู่เกือบ 9% และ 8.875 นิวยอร์กก็อันตรายฝั่งแคลิถ้าไปอยู่แบบ LA อยู่ผิดย่านก็อันตรายซานฟรานก็อันตรายหนักซีแอตเทิลก็น่าสนใจแต่ก็ tax ก็แพงก็ลองเลือกดูจริงๆทุกที่ในอเมริกามันค่อนข้างอันตรายนะถ้าเป็นเมืองใหญ่อะแต่ถ้าเป็นเมืองเล็กมันก็จะดูแบบอาจจะไม่มีอะไรน่าเที่ยวหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ต้องลองศึกษาเพิ่มเติมดูนะครับอยากรู้วิธีบริหารความสุขของพี่ครับว่าบริหารความสุขไงแล้วถ้าไปเรียนต่างประเทศพี่ต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่มีอนาคตที่พี่เจ้าพี่เจงอื่นๆมาถ่ายด้วยไหมครับในช่องนี้พี่เจ้าพี่เจงอ่ะก็มาโผล่แวบๆแหละครับคงไม่ได้แบบมาทำจริงๆเป็นจังเพราะว่าจ๊อบเนี่ยให้ความเห็นว่าเขาทำรู้สึกว่ามันเป็นงานของเราทำมันไม่ได้รู้สึกว่าเป็นงานขนาดนั้นส่วนเรื่องบริหารความสุขก็ทำอะไรตามความสุขความสนุกของตัวเองเป็นหลักอยู่แล้วอันไหนไม่สุขไม่สนุกเราก็ไม่ทำตลอดชีวิตที่ผ่านมามันเดินตามมาทางนี้ตลอดนะไม่ได้บอกว่าเป็นทางที่ถูกและไม่ได้บอกว่าเป็นทางที่การันตีว่าจะมาถึงจุดนี้ได้นึกออกปะมันก็แล้วแต่โชคชะตาชีวิตของแต่ละคนผมแค่โชคดีเฉยๆและเรื่องการไปเรียนต่อต่างประเทศนี่โอ้โหลอง search เอาเลยถ้าเกิดแค่เรียนคนละมหาลัยเรียน college community college กับเรียนแบบ U ดังๆเนี่ยโหราคาก็ต่างกันเราแบบเกินครึ่งนะยังไงก็มีเป็นล้านนะครับล้านหนึ่งลองมองดูว่าล้านหนึ่งนะนี่มันรวมทุกอย่างเลยนะเข้าอย่างแรกหามหาวิทยาลัยและดู tuition ก่อนเลยครับว่าค่าเทอมเท่าไหร่นะประมาณนี้ครับผม
มันก็จะ ดำๆนิดหนึ่งครับเพราะว่าน้ำมันเราน้อยมันติด โอ้โห
โอ้ยสวยมาก
เราซีลให้มันรอบด้านณชั่วโมงนี้ของชีวิตยังโอเคอยู่นะ
สรุปตอนอายุสักแบบ60กินต้มอย่างเดียว
<laughs> ต้มกับตุ๋น
ต้มต้มตุนตุน ผัดก็ไม่ได้นะต้มตุนนึ่ง
ต้มตุ๋นหุ่นอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมุนตุนตุนนึ่ง
นั่งกินแต่ติ่มซำแล้ว
เป็นคงจริงที่แท้ทรู
โอ้พูดถึงติ่มซำแล้วอยากกินติ่มซำว่ะ
พี่ถามแล้วว่าตอนที่พี่ไปสิงคโปร์พี่เข้าไปกินที่ร้านไหนมาบ้างเดี๋ยวจะมีคนไปสิงคโปร์แล้วจดมาให้เรา
ได้เลย
พี่ก็เลยแบบเดี๋ยวลอกสูตร
อยากกินติ่มซำว่ะนานๆกินทีเขาว่าได้อยู่เพราะมันก็ไม่มี extra oil ใช่ไหมมันไม่มี extra fat อ่ะมันก็คือกุ้งหมูสับ แป้งนิดหน่อย
กุ้งหมูสับมันหมูส่วนใหญ่มันจะคลุกกับมันหมู
ใช่
มีเจียมแรว เตี่ยรอแจมเลยเนี่ย
ได้เลย สำคัญสุดสำหรับการทำสเต็กนะครับคือไฟแรงซีลรอบด้านและก่อนที่จะเอาเนื้อลงซับน้ำออกให้ได้มากที่สุดนะให้เนื้อมันมีความแห้งรอบนอกอ่ะให้มันแห้งที่สุดเท่าที่จะแห้งได้แล้วก็อย่าออกจาก freeze แล้วลงเลยยังไงก็ต้องเป็นอุณหภูมิห้องนะอันนี้ชิ้นนี้พี่จอร์จเอาลงมาจาก freeze
ตั้งแต่บ่าย
ใช่ตั้งแต่บ่ายซับน้ำหมักปิ้งด้วยไฟแรงซีลให้รอบด้าน พอเราซีลรอบด้านแล้วเนี่ยเราจะเอาสุกแค่ไหนอ่ะมันอยู่ที่เราแล้วนี่ก็สบายหายห่วงเดี๋ยวรอหั่นเลย
เอาสุกแบบไม่ทุกข์ไม่ร้อน หายเฉยไอ้เจ้า
พูดถึงเรื่องเลขไทยนี่ก็ภาษาไทยยังไงก็ต้องใช้แหละมันเป็นอัตลักษณ์ของชาติเนาะแต่ก็แบบถ้าเรื่องภาษาไทยนี่เรื่องเดียวเลยไม่ต้องพยายามสร้างคำแบบประหลาดประหลาดขึ้นมาใช้ทับศัพท์ไปเลยก็ได้จักรวาลนิรมิตอย่างเงี้ยละมุนพันกระด้างพันอย่างเงี้ยไม่ต้องคิดก็ได้นะเอาจริงๆใช้ทับไปเลยส่วนภาษาเดิมก็อนุรักษ์ไว้ใช้ให้มันถูกผมรู้สึกว่าการพูดไทยคำอังกฤษคำมันไม่ได้อะไรขนาดนั้นน่ะการพูดไทยคำอังกฤษคำก็คือการสื่อสารประเภทหนึ่งถ้าเกิดแบบเราสื่อสารวิธีนี้กับคนประเภทเดียวกันกับเราอ่ะมันเร็วทุกอย่างมันไหลลื่นนะครับผมเกือบเราบอก smooth แล้วเห็นป่ะเราติดเงี้ย smooth seamless นะครับไร้รอยต่ออะไรอย่างเงี้ยส่วนเลขไทยผมว่าก็ไม่เห็นต้องบังคับมันเป็น typo อันหนึ่งที่สวยงามแล้วก็ใช้ในจุดที่มันเหมาะสมถ้าอันไหนที่สื่อสารหรือเป็นสากลอะไรเงี้ยก็ใช้อาราบิกไปให้มันนั่งเรียนเลขเขียนเลขไทยแม่งทันเขาปะล่ะมันก็เขาเรียกว่าอะไรกาลเทศะสำคัญที่สุดเนาะใช้ถูกที่ถูกเวลาไม่ได้จบด็อกเตอร์มาแล้วก็อะไรของเขาก็ไม่รู้นะครับ <laughs> นั่นแหละมันต้องมีนะฟอนต์สวยมากเลยนะเลขไทยอ่ะผมว่าเลขมันสวยนะ
เสร็จออกมาครับสำคัญอีกเรื่องหนึ่งคือเห็นไหม fillet มันจะเห็นชัดมากมันจะเป็นทางเนื้อเป็นเส้นทางเนื้ออย่างเงี้ยอย่าหั่นทางนี้หั่นทางนี้
หั่นขวาง
ใช่ โอ้นุ่มมากเลยอ่ะ โอ้ฉ่ำนะเนี่ย
ว้า
ปึ๊บ
ว
แบ่ง3ส่วนเพราะว่าหิวนะครับจะได้สุกเร็วๆโอ้โหเฮ้ย เอาเรื่องว่ะ
ต้องขอ1ชิ้นขอบเลยอ่ะ
โอ้ยได้เลยโอ้เชี่ยน้ำย่อยไหลว่ะ นะครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ดูสิคะ
สงสัยต้องมีการทดลองชิมอะจะได้จากกันด้วยวันดีๆขอให้เป็นอาทิตย์ที่ดีของพวกมึงมากๆไม่ว่ามึงจะทำอะไรกูขอให้มึงสู้สุดใจและขอให้มึงประสบความสำเร็จ ส่วนกูนั้น
งำ
ไอ้เหี้ย
อย่าหกนะอย่า <laughs> เดี๋ยวมือสะเดิด
อร่อยเก็บตังค์ไว้ซื้อเนื้อดีกว่าช่วยให้เราลดน้ำหนักได้ดีเลยว่ะเนื้อดีๆนี่มันโอ้1 ลีน
ไม่งอแง
2อร่อยโอ้ อ่ะเจอกันมึง